โอ้ มาอย่าเยอะว้า มาแล้ว เซียนโตกลับมาแล้วครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Roblox Map Fisch ครับ วันนี้ผมมีเบ็ดใหม่ นั่นก็คือเบ็ด Precision Rod นะครับ นี่ทุกคนให้ดูเบ็ดนี้ต้องไป craft มานะครับ เป็นหนึ่งในเบ็ดใหม่ ข้อดีของเบ็ดนี้ก็คือความเร็วรอดจะอยู่ 20% นะครับ แต่ว่าโชคมาถึง 150% เลย การควบคุมศูนย์ยืดหยุ่น 5% แล้วก็รับน้ำหนักสูงสุดได้ประมาณ 12,000 กิโลกรัมนะครับ อาจจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมากนะครับทุกคน แล้วอีกอย่างเบ็ดนี้เป็นเบ็ดแต่งครับทุกคน ไม่ใช่เบ็ดสถานะเดิมครับ ผมเอาไปอัพสถานะเป็นเพิ่มความยืดหยุ่นมานะครับจำไม่ได้แล้วทุกคนว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะ 20-30% นี่แหละครับทุกคน ปลามันก็จะดิ้นน้อยลงนะครับ มาเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปลองใช้เบ็ดนี้กัน ไปกันกับเบ็ด Precision Rod ครับทุกคน แล้วก็วันนี้ผมจะเบิกเรือใหม่ด้วย มาทั้งทีเราก็ต้องเบิกเรือใหม่สิครับทุกคน เราจะมาใช้เรือเดิมอะไรใช่ไหมล่ะ เรือเดิมเราจะไม่ใช้ครับ เดี๋ยวผมซื้อเรือใหม่เลย มีตังค์อยู่ 29,000 ครับ ซื้อเรืออะไรบ้างวะทุกคน ตอนนี้เวล 45 ซื้อได้ อุ้ยซื้อได้หลายคันนะ ทุกคนซื้อได้หลายคันอยู่ เรือเป็ดก็ซื้อได้นะครับ 5,000 เรือนี้ก็ 5,000 นะทุกคน 45 45 พวงมาลัย 20 พวงมาลัย อุ้ยพวงมาลัย 50 ถือว่าเลี้ยวไวนะ ใช่ไหมทุกคน โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะซื้อเรืออะไร นี่ <laughs> แต่ว่าก่อนจะลงน้ำเราต้องใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคนนี่อุปกรณ์ดำน้ำสุดเท่ของเราจะได้เหมือนนักตกปลานะครับพกถัง <laughs> ทำไมเสื้อมันปูดจังวะทุกคน ในเรือใหม่นะครับโคตรเท่ไม่มีอะไรเท่เท่านี้มาก่อนแล้วครับพี่ชาย โอ้ การเลี้ยวนี่คือแบบ <laughs> เลี้ยวไม่ได้เลยทุกคนเลี้ยวแบบช้ามาก โอเคมันต้องตีโค้งหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นถังเซิร์ฟนี้มันอาจจะแหลกหน่อยนะทุกคนไม่รู้ว่าแหลกอะไร โอ้ตีโค้งทุกคน คือแบบ <laughs> ตีโค้งแบบพระเจ้าช่วย อุ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วแล้ว โอเคว้า เรือผมมันเลี้ยวไม่ได้ เบรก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  โอเค โอ้ my god โอเคโอเคใจเย็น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 เย็น เรือผมมันเลี้ยวไม่ได้ ใจเย็นเย็นพี่ชาย เล่นเรือด้วยความระมัดระวังนะครับมันระวังแล้วแต่มันเลี้ยวไม่ได้ครับพี่ น้ำวนทุกคนแหละโอ้ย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  โอเคนี่แหละทุกคนโชคดีที่ผมใส่ถังดำน้ำคือแบบ เรือผมมันเลี้ยวไม่ได้มา ทุกคนลองตกกันนะครับด้วยเหยื่อหนอนมาดูว่าโชค150จะช่วยเราได้เยอะหรือเปล่าไม้แรกไปโอ้ย มันสามารถตกในนี้ได้ด้วยเหรอทุกคนตกในถังอะ มา ไหนขอลองดูซิมันจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่า วันนี้ โอ้ยติดแล้วทุกคน หุยอะไรวะแป๊บนึง นี่นะครับคือแบบอัพ stack มาปลาจะแบบไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ทุกคนคือช่วยได้เยอะนะในการอัพสิ่งนี้อุ้ยได้ปลาตัวสีชมพูมาไหนดูสีปลาตัวแรกนะครับ อุ้ยทุกคนมันมีสีด้วยนะนี่ใช่ปะ มันมีแสงแบบวิบวับด้วยโอ้คืออะไรวะ ปลาอะไรวะทุกคนอ๋อปลาตัวเล็กมากนะครับเห็นปะทุกคนเห็นปลาไหมตัวเล็กมากนะครับแต่ว่ามันมีแสงวิบวับวิบวับอ่ะโอ้ย มาไม้ที่2 3 2 1ไปไม้ที่2เป็นลังนะครับ ไม้ที่2เป็นลัง นึกว่าจะเป็นของดี มาเขาให้ อุ้ยมาดูสีชมพู ตัวอะไรก่อนสีชมพูมาละ ตัวสีชมพูมาแล้วตัวใหญ่ไหมอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นปลา ใจเย็นใจเย็นโอ้โห กระดูกสันหลัง โอ้ คืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ กระดูกสันหลัง โอ้มันคือตัวอะไรอ่ะทุกคนกระดูกสันหลังอ่ะ <laughs> ผมตกได้กระดูกสันหลังนะครับไอ้บ้าเอ้ยทุกคนมันคือกระดูกสันหลัง ไอ้เรานึกว่าจะเป็นปลาตัวบิ๊กใหญ่แต่ไม่ใช่นะครับมันคือกระดูกสันหลังนั่นเอง โอ้ มาน้องลด 75% ทุกคนลบ 75เอาใจช่วยทุกคนกดไลค์มาทุกคนกดไลค์เอาขึ้นได้ไหมบาร์มันเล็กมากครับทุกคน ทุกคนบาร์มันเล็กมาก วิน้อง บาร์มันเล็กมากทุกคนแป๊บนึง สมาธิต้องมาคาโตะ เซียนโตะสมาธิมาอุบาเล็กมากทุกคนลบ 75เลย อุบาอย่างเล็กอะ โอ้ my god นั่งไม่ติดบ่อแล้วตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วน้อง โอ้ปล่อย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 โอเคโอเค โอเคนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้คาโตะนิ่งไว้พี่นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เปิดเปิดอีกปล่อยปล่อยปล่อยสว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 ยนิ่งไว้นิ่งไว้พี่ชายอุ้ยบาร์มันเล็กมากทุกคนบาร์มันเล็กมากแต่ว่าโชคมันดีอยู่แต่บาร์มันเล็กนี่ขนาดแบบอัพ stack แบบปลาดิ้นน้อยแล้วนะ นี่คือแบบอัพแบบให้แบบปลาดิ้นน้อยมากๆแล้วนะ โอเคโอเคโอเคอุ้ย โอ้ my god อย่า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 ได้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 ทุกคนได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคได้อยู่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 อย่า no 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 อย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่าเยอะว้า โอ้มาแล้ว มาแล้วทุกคน โมซาอูรุส โมซาอูรุสทุกคนดูโมซาอูรุส ดูโมซาอูรุส ว้าวตัวโคตรใหญ่ ว้าว โมซาอูรุสนะครับทุกคนวันนี้ผมตกได้โมซาอูรุสมาน้ำหนัก 10,100 กิโลกรัมนะครับเกือบเกินเบ็ดเราทุกคน น้ำหนักเกือบเกินเบ็ดนะครับเป็นไงทุกคนเบ็ดรับได้แค่ 12,000 กิโลนะครับแต่ว่าปลาหนักไปแล้ว 10,100 กิโลเกือบดึงไม่ขึ้นนะครับทุกคนอุ้ยโชคมันดีอยู่นะแต่ว่าบาร์มันเล็กไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครแบบชอบบาร์ใหญ่ก็อาจจะแบบ ไปซื้อแบบว่าไป up stack แบบว่าให้บาร์มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าปลาก็อาจจะดิ้นเยอะขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมเลือกปลาดิ้นน้อยก็ยังยากนิดนึงอยู่นะทุกคน ก็ยังยากนิดนึงอยู่นะ ว้ามันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว ตัวใบตัวใหญ่มันมาอีกแล้วตัวใหญ่มาอีกแล้วตัวนี้น่าจะไม่ค่อยแพงปะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอาขึ้นง่ายนิดหน่อย อุ้ยนี่ขนาด up stack ปลาแบบดิ้นน้อยนะครับทุกคนโอ้ ตัวอะไรวะนี่ไงทุกคน โว้ยปลามันเท่อยู่นะค่อนข้างที่จะเท่อยู่ครับทุกคนตัวนี้ ได้มาอีกแล้วเบ็ดนี้ทุกคน ว้ามันมาอีกแล้วทุกคนตัวนี้มาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้วว้ายมันมาอีกแล้วนี่ขนาดไม่ใช่คืนออโรรานะนี่ทุกคนถ้าเกิดมีออโรราน่าจะแบบอุ้ยตรงนี้ 1,500 กิโลกรัมเลยอ่ะ โอ้ ว้า ตัวนี้ 1,500 กิโลกรัมเลยนะครับอุ้ยตัวใหญ่นะนี่ทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาที่ก่อนเริ่มต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เราไปตกมาเราได้ปลาอะไรจริงๆก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่จะโชว์แค่ตัวเดียวละกัน นั่นก็คือตัวที่มีน้ำหนัก 10,100 กิโลกรัมโมซาอุลุสทุกคน มา ดูดิ ตัวอย่าง big อะแบบ big จัดอะทุกคน oh my god มาครับเดี๋ยวให้คะแนนเบ็ดนี้ละกันทุกคนหลังจากที่ได้ลองใช้แล้วถือว่าดีนะแต่อาจจะไม่ดีขนาดนะครับถ้าเกิดเต็ม10ก็ให้ประมาณ 6.5 แล้วกันทุกคนเบ็ดนี้พอใช้นะครับซึ่งทำก็ใช้ตังประมาณ 7,500 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็แต่ว่าเราต้องมีพวกไม้พวกอะไรเงี้ยพวกไม้พวกหินพวกเพชรมั้งที่ไปช่วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้สอนทำเบ็ดนะคลิปนี้มาแบบว่าพามาลองดูว่าเบ็ดที่เราไปทำมาใหม่จากไลฟ์เมื่อคืนดีแค่ไหนนี่ครับคือเบ็ดนี้เลยพอใช้ครับทุกคน 6.5 เต็ม 10 แล้วกัน มีใช้ไม่เสียหายทุกคนอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมาก แต่ว่าเอาไปฟาร์มเล่นๆก็สนุกดีครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเบ็ดใหม่ด้วยทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวตกให้ดู นี่ เห็นไหมเวลาตกก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรนะ จะเป็นสีน้ำเงินฟ้าประมาณนี้นะครับทุกคน เอาล่ะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ กดแจ้งเตือนด้วย แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ที่สำคัญคอมเมนต์ด้วยครับทุกคน ใครมีเบ็ดใหม่บ้างหรือยัง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกคนครับ บ๊ายบายทุกคน ลาไปก่อนครับ